ส้ม ปลาอะไรนั่นเนี่ยน้องนิว
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาส้มเหรอ
ปลาส้มโตอันนี้ค่ะ
ปลาส้มตะเพียนนะครับ
ปลาส้มเป็นตัว
เป็นตัวนะครับ อบเด้อ นี่อบ หรือเอาไปหมกใส่อัน
มันบ่ดีเนาะ
แซ่บบ่ลุงถา ก็คือมาเว้าแท้ มันเว้าคนเลย
90 คนท่านคะ
แซ่บ
เหลือ 900 ดูสิลูกกี้
เหลืออีก 10 คน เหลืออีก 10 คน
เหลืออีก 10 คน
ครับผม
เอฟซีคุณยายจำลองดัน ดัน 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 ดันและดันนะคะ ดันเลย เพราะค่อยนี่เป็นคนแบบว่า ค่อยบ่อยากเป็นคนกิน ถามสามีค่อยเลย ค่อยบ่มักกินสตออะไร สตรอเบอรี่นะมันส้ม ค่อยบ่มัก
ค่ะ
ค่อยกินมะม่วง
ครับ
ค่อยชอบกินมะม่วง
มันสิคือกะเมาหมกเลยแหละนี่นะ
มะม่วงอีหยังที่เขาชอบกินกับข้าวเหนียวนะ
อบแบบอันนั้นน่ะ กอสอ
บ่แม่น
มะม่วงแดง
มะม่วงที่เขาชอบ
เด้อ กินข้าวแลงเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย สุขุสุคน
น้ำดอกไม้
หนูก็ชอบร้องเพลง
กินกับ
ค่ะ น้ำดอกไม้ค่ะ
โอ้
แต่ว่าสตอนี่นะ
ปลาส้มเนาะ
ค่อยบ่ชอบกินมันส้ม ค่อยบ่มัก
แซ่บ
แซ่บบ่เลย
ตักตำบาย ตำบายขนาด กินเผ็ดก็ได้ แต่มันเก่ง
อย่าลืมค่ะ ไปกด
ดูนะคะ ตำแตง
ข้าวเหนียวบ่ฮ้อนๆ เนาะ
ข้าวเหนียวไอห้วนๆ อยู่ กระทะหนึ่งข้าวเหนียวมาสู่กินเด้อค่ะมื้อนี้
วาสนา
ขอบคุณเด้อ ลุงถาเอ้ย เจ้าก็ได้ เอาข้าวฮ้อนๆ มาให้ลูกเต้า ให้ลูกหลานกิน
บักเก่งปาดพัด เร็วๆ เร็วๆ
เด้งเอาอะ
<laughs> เพิ่นว่าจะกินน้ำเด้อ เพิ่นย่านขำ
ไม่อายหึงอยู่เก่งเลยวะ แป๊บเดียว
วาสนาจะไปโนเวย์ก็โอ้ย ขอบคุณมากๆ
มันไม่มีเครื่องอะไร เอาแบบ
ง่ายๆ แต่อร่อยนะมันเนี้ย
อบแห้งเนี่ย
ปลาส้มอย่างเดียวครับ
ปลาส้มแซ่บ
แซ่บไปเลยเนาะ
แซ่บปลาส้ม
มันพอดีเลยเนาะลุงถาเนาะ
เออ
มันมีส้มแห้งเนาะ
ไอ้ส้มแห้งก็ โอ้ หลับหูหลับตา
อันนี้มันมีส้มแห้งมันพอดีนะ
มันแจ๊บ
โอ้ แจ๊บๆ พอดี
คนเรานะคุยกันต้องเอาเรื่อง
แก้มพริกสด
ไม่กิน ไม่กินผลไม้สตรอเบอรี่นะคะ
มาเด้อครับเด้อ
มันส้มค่ะพี่น้อง ต้องกินอันมะม่วงอันน้ำดอกไม้นะคะ เออ เขาบอกเลยค่ะ
ปลาส้มนะครับ สั่งได้นะครับ แพ็คละ 100 นะครับ เอาน้ำบ่
แต่คนอื่นเป็นคน
ปลาส้มนะครับ ต่อครับ ต่อ
สู้ขนาดเลสู้ขนาด
เออ สู้ขนาดนะครับ พี่เล
ไม่เคยพูดเลย
กินข้าวเบิดติบไปได้สองคน
อันนี้ก็เป็นบ้านเก่าค่อย
หมดไปติบหนึ่งแล้วนะครับ หมดไปติบหนึ่ง
บ้านใหม่นะ
เอามาใหม่ก็สิเบิด
ติบที่สองนะครับ ติบที่สอง กินข้าวไปนะครับ กินข้าวเนาะ ปลาส้มสั่งได้นะครับ เพจกาแฟกกอก
เออ ค่อยไม่ได้หลอกลวง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พูดไปเลย